สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับจะมานะครับอธิบายนะครับเกี่ยวกับ แอร์ inverter นั้นครับ แอร์ inverter ต่างกับ แอร์ธรรมดาอย่างไรนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับได้ทำบทความนะครับ ออกไปเผยแพร่แล้วนะครับ ออกมาก็เป็นปีแล้วนะครับ ติดตามบทความได้ที่ แอร์ inverter ต่างกับ แอร์ธรรมดาอย่างไรนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาอัดคลิปเต็มๆนะครับอาจจะนานหน่อยนะครับ อันนี้เป็น สาธิตนะครับเกี่ยวกับ Air LG นะครับ ตัวนี้ 12,000 BTU นะครับ เป็น Inverter นะครับ ใช้น้ำยา 410A นะครับ แอร์ inverter ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำยา 410A นะครับ สำหรับ แอร์ inverter รุ่นใหม่ๆนะครับ ก็จะเป็นน้ำยา R32 นะครับ ซึ่ง 410A ก็อาจจะบอกไว้ตอนนี้ก็อนาคตอาจจะยกเลิกนะครับ เพราะว่ามันมี ส่วนทำให้โลกร้อนนะครับ จากการวิจัย ที่เขาถกเถียงกันมานะครับ ก็ประเทศไทยก็หาทางออกโดยการ ใช้ R32 นะครับสำหรับ แอร์ตัวใหม่นะครับ ก็เริ่มออกมาบ้างแล้วสำหรับ R32 น้ำยาก็จะแพงนะครับ แพงกว่า 410A อยู่นะครับ แต่ตอนนี้ 410A กับ R22 ราคาพอๆกันนะครับ ราคาไม่ต่างกันมากนะครับ ต่างกันแค่หลักร้อยนะครับ ใน 13 กิโลนะครับ 410A ก็ จะอยู่ประมาณ 2,000 นิดๆนะครับ สำหรับ R22 นะครับ จะอยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ สำหรับน้ำยาที่ดีๆหน่อยนะครับ ไม่ใช่น้ำยาชั่งกิโลนะครับ น้ำยาชั่งกิโลก็จะมีอากาศปนทำให้ลูกน้ำยา ระบบน้ำยาลูกค้านะครับ มีปัญหานะครับ ส่วนใหญ่เราใช้น้ำยาที่ไม่ชั่งกิโลนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเริ่มตั้งแต่นะครับ ตอนเปิดเลยนะครับ อันนี้แอร์ปิดอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดแอร์กันนะครับ ตอนนี้ผมจะ clamp แอมมาไว้นะครับ โดยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู template นะครับ น้ำยา 410A นะครับ ไม่ทราบว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะหามุมชัดๆให้นะครับ ตัวนี้นะครับ สักครู่นะ เอามาเป็นว่าผมอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ ตัวนี้กินกระแสประมาณ 5 แอมป์นะครับ กินกระแสอยู่ที่ 5.0 แอมป์นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตั้งแต่เปิดเครื่องเลยนะครับ แอร์ธรรมดานะครับ ในการเปิดเครื่องนะครับ แอร์ธรรมดาปกตินะครับ ไม่ว่าตั้งอุณหภูมิไว้ที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ จะกิน กระแสนะครับ อยู่ที่ 5 แอมป์นะครับ นี่นะครับรีโมทนะครับ เราจะเปิดนะครับที่ 20ผมเร่งขึ้นไปนะ เพราะว่าห้องมันยังไม่ได้เปิดแอร์นะครับ ก็จะเปิดที่ อุณหภูมิปกติของผมก็คือ 25 องศานะครับ เปิดแล้วสังเกตว่าคอมทำงานนะครับ อันนี้คือการกินกระแสเริ่มต้นนะครับ เห็นไหมครับ คอมทำงานนะครับ แต่แอร์กินกระแสนะครับ ไม่กระชากนะครับ แอร์ปกติทั่วไปนะครับ จะกระชากขึ้นไป 5 แอมป์นะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเป็นแอร์ตาม template นะครับ ก็คือ 5 แอมป์ แต่แอร์ตัวนี้จะค่อยๆกินกระแสสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ และจะค่อยๆลดลงมานะครับ ตามที่เราตั้งไว้ นะครับ อุณหภูมิห้องตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะเช็คให้อีกทีนะครับ ตอนนี้ห้องอยู่ที่นะครับ 30 องศานะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คดิจิตอลให้อีกทีนะครับ นะครับ 30 ประมาณ 30 อากาศก็คือ 30.2 นะครับ ส่วนนะครับ ลมที่ออกจากแอร์นะครับ ประมาณ 25 องศานะครับ ตามที่เรา ตั้งเอาไว้นะครับ มันก็จะ ลดลงเรื่อยๆนะครับ มันจะปรับรอบขึ้นเรื่อยๆนะครับ สังเกตกระแสนะครับ จะกินอยู่ที่ 2.9 นะครับ จากแอร์ 5 แอมป์นะครับ นี่คือข้อดีของ Inverter นะครับ จะสตาร์ทตั้งแต่ 0.1 คือไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่กระชากนะครับ ต่อให้ Inverter ตัดได้ไหม Inverter สามารถตัดได้นะครับ ถ้าอุณหภูมิห้องเย็นนะครับ ห้องเย็นเกินไป Inverter ก็จะตัดนะครับ แต่การต่อของมันก็จะค่อยๆดีดกระแสขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จาก 0.1 0.5 0.1 แอมป์ 1.5 2 แอมป์นะครับ ก็จะดีดเท่าอุณหภูมิรอบต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดอาจจะกินที่ 1 แอมป์อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับ เครื่องก็จะค่อยๆทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะ เร่งแอร์นะครับ เห็นไหมครับ มันจะกินกระแสสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ตั้งไว้ที่ 24 องศานะครับ อุณหภูมิห้องถามว่าลดเร็วไหมนะครับ อุณหภูมิห้องก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ 30.0 นะครับ ในมุมอับนะครับ ก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ อุณหภูมิก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ อุณหภูมิหน้าคอย Inverter นะครับ จะเช็คยากนะครับ จะเช็คค่อนข้างยากนะครับ แต่ก็โดยทั่วไปแล้วก็จะอยู่ประมาณ 10 กว่าองศานะครับ ก็ต้องไปเช็คกันอีกทีนะครับ อุณหภูมิ Inverter นะครับ ถ้าในภาวะปกติก็ จะปรับขึ้นปรับลงนะครับ ตามอุณหภูมิของห้องนะครับ คราวนี้เดี๋ยว เราจะทำให้อุณหภูมิห้องลงมานะครับ ตอนนี้อุณหภูมิห้องนะครับ เซ็นเซอร์ของแอร์นะครับ จะอยู่ด้านนี้นะครับ เซ็นเซอร์ของแอร์ก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ อุณหภูมิ 20 ฝ่าองศานะครับ สังเกตแอร์นะครับ กินกระแสไปประมาณ 5.4 5.5 แอมป์นะครับ นี่คือการทำงานเต็มที่ของแอร์แล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะมา flow พัดลมครับ ให้พัดลมทำงานเต็มที่นะครับ คือเปิดพัดลมไปที่เบอร์สุดนะครับ ปกติเราจะเปิด auto นะครับ เพื่อให้มันสัมผัส นะครับ Inverter จะค่อนข้างฉลาดกว่าแอร์ปกตินะครับ คือมันจะสัมผัสความเย็นได้เองนะ อุณหภูมิใต้แอร์นะครับ จะอยู่ที่ 28.5 นะครับ เดี๋ยวมันก็จะลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ครั้งนี้เราจะสาธิตให้เห็น ด้วยความรวดเร็วนะครับ ให้เห็นด้วยความรวดเร็วนะครับ ก็คืออุณหภูมิแอร์ตอนนี้ ครับ อยู่ที่ เราตั้งไว้ที่ 24 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเบาแอร์นะครับ เบาแอร์เพื่อให้ดูว่า Inverter นะครับ จะลดการทำงานนะสมมุติว่าห้องเย็นแล้วนะครับ ห้องเย็นได้ที่ ถ้าเป็นแอร์ธรรมดานะครับ ถ้าเราเบาไปนะครับ เราเบาแอร์ลงมานะครับ เราเบาแอร์ลงมานะครับ แอร์ธรรมดานะครับ ก็จะตัดใช่ไหมครับ ตัดการทำงานไปเลยนะครับ ถ้าอุณหภูมิได้แล้วแอร์ธรรมดาก็จะตัดการทำงานลงไปนะครับ แต่แอร์ inverter นะครับ ก็จะลดรอบการทำงานนะครับ เดี๋ยวสังเกตนะครับ อันนี้คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานอยู่นะครับ แต่แอร์ธรรมดานะครับ อาจจะค่อยๆลงนะครับ เพราะว่าห้องนี้มันร้อนมากนะครับ อันนี้คือนะครับ ผมเบามากเกินไปนะครับ เบาไปที่ 30 นะครับ คอมเพรสเซอร์มันก็ตัดนะครับ ผมจะเร่งให้มันทำงานขึ้นกลับมาทำงานใหม่อีกครั้งนะ สมมุติว่าแอร์มันตัด อันนี้คือผมจำลองการตัดของแอร์ inverter นะครับ และกลับมาทำงานอีกครั้งนะครับ โดยครั้งนี้เราจะตั้งไว้ที่ 28 แล้วกันนะครับ ผมตั้งให้มันทำงานเต็มที่ก่อน อันนี้คือกดลงมาให้มันเริ่มทำงานนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะสาธิตการทำงานของ Inverter นะครับ โดยตรงนะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ยังหยุดนะครับ คอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำงานนะครับ แอร์ inverter ดีกว่าแอร์ธรรมดาตรงที่ว่านะครับ ถ้าตั้งอุณหภูมิปกติแล้วจะไม่ค่อยตัดการทำงานนะครับ จะใช้การเบารอบเอานะครับ จะมีการตัดการทำงานบ้างนะครับ ในบางครั้งนะครับ ถ้าอุณหภูมิมันเย็นเกินไปนะครับ ก็จะมีการพัก แต่การสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวให้สังเกตการสตาร์ทอีกทีนึงนะครับ ก็ถ้าไม่อยากรอนะครับ ก็ข้ามไปนะครับ ข้ามกดเลื่อนไปเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะรอให้นะครับ เมื่อกี้เห็นการกินกระแสเต็มที่อยู่ที่ 5.5 แอมป์นะครับ ครั้งนี้ผมจะตั้งรีโมทไว้ที่ 27 องศานะครับ ปกติผมนอนอุณหภูมิ 27 องศานะครับ เซ็นเซอร์ของ Inverter นะครับ จะเซ็นเซอร์อุณหภูมิค่อนข้างละเอียดนะครับ เซ็นเซอร์เป็นจุดนะครับ เช่น 0.1 องศา อันนี้คือคอมสตาร์ทนะครับ สังเกตการกินกระแสนะครับ เห็นไหมครับ ค่อยๆกินทีละจุดนะครับ ไม่สตาร์ทตึ้งเดียวไป 5 แอมป์ 10 แอมป์นะครับ ยิ่งเป็นแอร์ตัวใหญ่ก็สตาร์ทเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ สตาร์ทกระแสอยู่ที่ 1.9 นะครับ 2.0 แอมป์นะครับ 2.1 แอมป์นะครับ อันนี้คือต่อจากอุณหภูมิเก่านะครับ มันก็จะกินกระแสประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพอห้องเย็นได้ที่นะครับ กระแสก็จะลดลงไปนะครับ อันนี้คือรอบสตาร์ทนะครับ รอบสตาร์ทยังกินประมาณ 2.3 นะ ค่าไฟไม่กี่ร้อยบาทนะครับ เปิด 24 ชั่วโมงนี้ค่าไฟไม่กี่ร้อยบาทเลยนะครับ คือกระแสปกติที่กินก็จะกินอาจจะกินน้อยกว่านี้นะครับ นี่คือผมเพิ่งเปิดนะครับ ห้องอย่างที่ตอนแรกเปิดให้ดูเลยนะครับ ไม่ได้เปิดแอร์ทิ้งเอาไว้นะ อุณหภูมิ 30 นะครับ อันนี้ครับตอนนี้อุณหภูมิเหลือ28นะครับ 28.6 28.7 นะครับเดี๋ยวเราเช็คดูตรงเซ็นเซอร์นะครับ28นะครับ ใช่นะครับ ที่เราตั้งเอาไว้นะครับเราตั้งไว้ที่27นะครับ อันนี้คือ27องศานะครับที่เราตั้งเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราใช้รีโมทเช็คนะครับ room temp นะครับอยู่ที่28องศานะครับ ตามที่ นี่วัดเลยครับ 27.9 27.8 นะครับ 27.7 นะครับ กระแสยังอยู่ที่ประมาณ 2.4 2.5 นะครับอันนี้คือ เวลาอุณหภูมิมันใกล้เคียงนะครับอุณหภูมิมันใกล้เคียงกับแอร์นะครับสมมุติว่า อุณหภูมิห้องคุณอยู่ที่27 28นะครับกระแสก็จะกินประมาณแค่นี้ครับ 2.4 2.5 เพื่อเลี้ยงอุณหภูมินะครับมันจะไม่เหมือนแอร์ธรรมดานะครับเย็นจนตัดไปอีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะเลี้ยงอุณหภูมินะครับตามที่เราตั้งไว้นะครับ ผมตั้งไว้ที่27ใช่ไหมครับมันก็จะ เลี้ยงไว้ที่ 27.6 27.4 27.1 27.0 26อะไรประมาณนี้ครับแล้วแต่มันเลี้ยงนะครับ อุณหภูมิก็จะเลี้ยงครับถึงบางคนก็บอกว่าแอร์ inverter มันไม่เย็นนะครับ ไม่เย็นนะครับก็ตั้งลงมาให้มันเย็นนะครับตั้งไปเลยครับ24 23 22ครับแต่จะไม่ได้การประหยัดไฟนะครับ Inverter เน้นการประหยัดไฟติดได้ทุกสถานที่นะครับค่าบำรุงรักษาอาจจะแพงนะครับแต่ปัจจุบันนะครับขอบอกเลยนะครับถูกกว่า R22 นะครับถูกลงมาเยอะนะครับ ถูกกว่าน้ำยารุ่นเก่าแล้วนะครับสำหรับ ที่ยังแพงอยู่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่ายัง บางพื้นที่นะครับที่ทุรกันดารหน่อยนะครับก็อาจจะไม่มีน้ำยานะครับหาน้ำยายากนะครับ ส่วน อะไรต่างๆนะผมว่าถูกกว่านะครับถูกกว่าค่าบำรุงรักษาถูกกว่านะครับ อย่างบางที่นี่แอร์ธรรมดานี่ยังแพงนะครับ กระแสจะลดลงนะครับกระแสจะเหลือประมาณ 2.4 นะครับ จุดนะครับไม่ใช่24นะครับ 2.4 นะครับแต่มิเตอร์ตัวนี้มัน เป็นไม่เห็นจุดลางๆนะครับมิเตอร์มันจะก็ไม่ค่อยจะดีแล้วครับตกหลายรอบนะครับต้องปรับนะครับ แต่ก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับแค่จุดมันหายไปนะครับ อันนี้นะครับ อุณหภูมิเรามาเช็คดูนะครับ นี่เปิดแป๊บเดียวนะครับอุณหภูมิลงไป27นะครับเปิด แค่ช่วงตอนแรก30นะครับอุณหภูมิทั่วไปนี่เหลือ27แล้วนะเห็นไหมครับช่วงเวลาแป๊บเดียวเองนะครับ เราจะเลี้ยงอยู่ที่ 27.0 27.1 นะครับไม่ต่างกันนะ มาดูกระแสนะครับกระแสจะกินอยู่ 2.4 นะครับ อันนี้ก็คือสมมุติว่าเปิดไว้ที่นะครับ28นะครับ ดูกระแสนะครับ ถ้าเป็นแอร์ธรรมดาก็อาจจะตัดการทำงานลงไปนะครับ แต่เดี๋ยวจะสังเกตเห็นว่า Inverter นะครับ จะใช้การลดรอบลงมานะครับ Inverter นะครับ มี Inverter แท้กับ Inverter ไม่แท้นะครับ Inverter แท้นะครับ จะสามารถปรับรอบได้นะครับ Inverter ไม่แท้นะครับ ตัดต่ออย่างเดียวนะครับ สังเกตนะครับ อันนี้มีการตัดต่อสามารถปรับรอบลงมาได้นะครับ เปิดแอร์ปกตินะครับ ถ้าเป็นแอร์ธรรมดานะครับ ไม่ว่าจะเปิดยังไงก็แล้วแต่นะครับ กระแส 5 แอมป์คือกิน 5 แอมป์นะครับ สำหรับแอร์ inverter กระแส 5 แอมป์ก็จะกินอยู่แค่นี้ครับ คือกูกินแค่นี้ครับ ผมทำงานอยู่แค่นี้นะครับ เราไม่ได้ขายแอร์นะครับ พวกโลกสวยก็ นะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับ เดี๋ยวหาว่าเข้าข้าง Inverter นะครับ ผมมีทั้งแอร์ inverter และแอร์ธรรมดานะครับ สำหรับ NTR เรานะครับ ก็จะครับกระแสจะปรับลดลงนะครับ ลดลงเรื่อยๆ พอถึงเวลานะครับ ก็จะลดลงนะ ลดลง และการทำงานนะครับ รอบต่ำสุดของแอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะกินอยู่ที่ประมาณ 2.4 นะครับ 2.4 เดี๋ยวผมจะสั่งให้ดูอีกครั้งนะครับ กับการกิน สูงสุดนะครับ อันนี้เปิดโหมด just cool ไว้นะครับ คือ Pro นะครับ just cool เปิดเย็นๆเลยครับ สำหรับ แอร์ inverter นะครับ คอมเพรสเซอร์ ระบบ safety ของมันค่อนข้างเยอะนะครับ คอมยังไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวดูคอมทำงานนะครับ ลองไป ได้เลยครับ ถ้าเป็นแอร์ธรรมดานะครับ สตาร์ททีตึ้งเดียวนะครับ มิเตอร์ขึ้น 5 แอมป์ 10 แอมป์นะครับ อย่างที่ผมได้มีบทความต่างๆไปให้ดูนะครับ เรา เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อันนี้เป็นคลิปนะครับ นับว่าเป็นคลิปที่3นะครับ ในการทำอันนี้เป็นเรื่องระบบ Inverter นะครับ เดี๋ยวอนาคตอาจจะมีคลิปเรื่องการเช็คน้ำยา Inverter ต่างๆนะครับ ออกมาให้ได้ชมนะครับ ขึ้นอยู่กับว่างไม่ว่างนะครับ เพราะตอนนี้ NT Group นะครับ ทำหลายอย่างนะครับ บุคลากรของเราก็ไม่พอนะครับ ทำใน ระบบนะครับเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ แอร์นะครับ แล้วก็น้ำแข็งนะครับ3ระบบนี้เชื่อมโยงกันนะครับบางคนอาจจะมองว่ามันไม่เชื่อมโยงมันเชื่อมโยงกันนะครับ ระบบ Inverter นะครับคือระบบการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ สั่งการนะครับ โดยแผงของมันนะครับจะระบุโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับลงไปนะ นับว่า จากการทำบทความแล้วหลายปีนะครับ ก็ทำให้หลายๆท่านได้รับรู้และ Inverter กับ แอร์ inverter กับแอร์ธรรมดาต่างกันอย่างไรนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้าชมเข้าแชร์นะครับช่วยกันนะครับ PR เพจแรงต่างๆจะได้ขึ้นนะครับบทความต่างๆนะครับที่มีประโยชน์ต่อท่านนะครับ เราไม่เคยห่วงนะครับ ให้เป็นความรู้นะครับวิทยาทานแก่นักเรียนนักศึกษานะครับ รุ่นน้องต่อไปนะครับ เดี๋ยวดูช่วงสตาร์ทนะครับเห็นไหมครับกินเริ่มนะครับถ้าเป็นแอร์ธรรมดานี่สตาร์ทปึ้งเนี่ยนะครับคอมสตาร์ทนี่กินเป็น10แอมป์นะครับ5แอมป์10แอมป์แล้วแต่ template นะครับ เห็นไหมครับค่อยๆกิน 1.4 1.5 นี่ขนาดโหมด Pro นะครับ โหมด Pro Turbo นะครับ ค่อยๆกินไต่กระแสนะครับ Inverter จะค่อยๆไต่กระแสนะครับ ส่วนหน้าหนาวนะครับ จากที่ทำให้ดูคือ 2.4 2.5 ครับหน้าหนาวนี่จะลดลงมาเลยนะครับ หน้าหนาวเปิดแอร์นอนนะครับ หน้าหนาวเปิดแอร์นอนสบายกว่าปิดแอร์นอนนะครับ ขอบอกเลยนะครับห้องจะอุ่นนะครับ อุณหภูมิคงที่นะครับถ้าใช้ Inverter นะครับค่าไฟก็ถูกนะครับ100-200 บาทเองครับ เพื่อสุขภาพอย่าไปเสียดายมันนะครับ ติดแอร์อย่ากลัวกินไฟครับแต่ก็ต้อง save ไฟนะครับ นี่คือระบบเซ็นเซอร์นะครับจะเช็คที่รอบต่ำอยู่นะครับ ของมันก็คือเมื่อกี้มันกินอยู่ประมาณ 2.4 2.5 นะครับมันก็จะกลับมานะครับก่อนจะเซ็นเซอร์อุณหภูมินะ ก่อนจะทำการเซ็นเซอร์อุณหภูมิอีกครั้งนะครับเพื่อ จะทำการ turbo mode นะครับแต่ถ้าเปิดขึ้นมาเลยก็อาจจะสูงนะเปิดขึ้นมาใหม่ๆตอนห้องร้อนๆนะครับ กระแสก็อาจจะสูงนะนี่คือการทำงานต่อเนื่องนะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าอุณหภูมิตอนนี้ออกมาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อุณหภูมิหน้าคอยนะครับ 19.4 องศานะครับ ถ้าเป็นแอร์ทั่วไปนะครับก็จะกินกระแสนะครับสังเกตนะครับอุณหภูมิจะลงนะครับ คอมจะเร่งการทำงานมากขึ้นนะครับ โดยส่วนใหญ่ทั่วไปแล้วนะครับ อุณหภูมินะครับ ห้องกับอุณหภูมิคอมนะครับอุณหภูมิห้องกับอุณหภูมิคอยล์เย็นนะครับ จะต้องต่างกันนะครับ ประมาณ 2 เท่านะครับ ความเย็นจะต้องลดลงเห็นไหมครับ อันนี้จะเห็นการ ดีดกระแสนะครับขึ้นไปนะครับ ตามโหมดนะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ อันนี้คืออุณหภูมิห้องไม่ได้ตามที่มันเซ็นเซอร์นะครับ มันก็จะดีดอุณหภูมิลงไปนะครับ นี่ครับ มันจะเร่งรอบคอมนะครับ ให้ทำงานได้ เย็นขึ้นนะครับ อาจจะเย็นจนถึงเกือบ0 องศานะครับ 1 องศานะครับ ถ้าจะเช็คจากคอมภายในนะครับ เห็นไหมครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าตอนเวลาเราเช็คแอร์นะครับ ช่างเช็คแอร์นะครับ ต้องเปิด turbo mode นะครับ ในการเช็ค Inverter นะครับ เปิดเครื่องทิ้งไว้ 10 ถึง 15 นาทีนะครับ ในการจะเช็คแอร์เช็คน้ำยาเช็คอะไร ส่วนใหญ่ Inverter ไม่ค่อยเช็คน้ำยานะครับ Inverter น้ำยารั่วนะครับ ต้องปล่อยทิ้งทั้งระบบนะครับ แพ็คน้ำยาอุดรอยรั่วแล้วเติมใหม่นะครับ ไม่สามารถเติมได้แบบ R22 นะ ต่างกับ R32 นะครับ R32 กับ R22 จะมีสถานะเดียวกันนะครับ สามารถเติมได้เลยนะครับ อันนี้ turbo mode นะครับ คอมก็จะกินกระแสสูงนะครับ ต้องบวก1ครับ คือการเติมนะครับ ตามเติมน้ำยา Inverter นะครับ ช่างแอร์จะเติมพอ turbo mode ปุ๊บกูเติม 5 แอมป์นะครับ แต่จริงๆแล้วต้องบวก 1 แอมป์นะครับ ต้องบวกไป 1-2 แอมป์นะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดแอร์นะครับ กระแสสูงสุดนะครับ ก็เวลาเทอร์โบนะครับ ก็ต้องบวกไปประมาณ 1 แอมป์นะครับ เพื่อโหมดเทอร์โบนะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำยาก็จะเหลือประมาณ 140ครับ ประมาณ 140 PSIG นะครับ คือแรงดันนะครับ แรงดันเกจนะครับ น้ำยา Inverter เติมเป็นน้ำหนักนะครับ แต่สามารถนะครับ ถ้ามีประสบการณ์หน่อยนะครับ ก็สามารถเติมได้นะครับ เป็นแรงดันนะครับ การเติมน้ำยา Inverter การเติมน้ำยา Inverter ต้องคว่ำถังลงนะครับ แล้วเติมนะครับ ไม่ว่าด้วยกรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะมีสารผสมนะครับ 2-3 ชนิด ผมก็จำไม่ได้นะครับ แต่รู้ว่าหลักการของมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ระบบ Inverter นะครับ เราไม่ได้ไปศึกษาที่ไหนนะครับ เรารื้อและวิจัยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการมาให้คำตอบนะครับ NTAir ไม่เคยส่งช่างไปอบรมที่ไหนนะครับ ช่างทุกคนอบรมด้วยจากความรู้ของเรานะครับ ที่เราอบรมพนักงานของเราเองนะครับ เห็นไหมครับ พอรอบได้นะครับ มันก็จะกินอยู่ที่ 5.1 นะครับ มันจะดีดอุณหภูมิกลับลงมาเองนะครับ นี้เดี๋ยวเราจะมาดูอุณหภูมิห้องนะครับ ห้องอยู่ที่27ลงมาเรื่อยๆครับอุณหภูมิ แป๊บเดียวนะครับอุณหภูมิจะลงมาประมาณ25แล้วนะครับ เห็นไหมครับเทอร์โบแป๊บเดียวเองนะครับแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะครับ25องศานะครับ นี่เดี๋ยวผมจะปรับโหมดนะครับปรับโหมดกลับไปเป็นโหมดธรรมดานะครับอยู่ที่อุณหภูมิ26องศาก่อนนะครับเห็นไหมครับ เหลือ 5.0 แล้วครับ ตอนนี้ตั้งอยู่ที่27นะครับ ครับ พอ27ปุ๊บอุณหภูมิ แอร์ก็ ห้องมันเย็นได้นะครับอันนี้ก็มา อธิบายคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับหลักการทำงานของ Inverter นะครับ ก็ขอนะครับ จบนะครับ การบันทึกคลิปนะครับ หวังว่าคงจะเป็นแนวทางนะครับ ให้หลายๆท่านตัดสินใจนะครับ ทำไมถึง ไม่แนะนำ Inverter นะครับ เพราะว่า ทำไมศูนย์บริการต่างๆช่างต่างๆถึงไม่แนะนำ Inverter เพราะว่าช่างส่วนใหญ่ยังไม่ได้ถูกอบรมนะครับ ยังไม่ถูกอบรมนะครับให้ ทำงานนะครับเกี่ยวกับระบบ Inverter นะครับก็เลยไม่อยากขายนะครับ ระบบ Inverter นะครับต้อง vac น้ำยา45นาทีถึง1ชั่วโมงนะครับจะไม่สามารถใช้สารทำความเย็นได้ครับช่างแอร์นะครับส่วนน้อยเนาะใช้คำว่าส่วนน้อยแล้วกันนะครับมักง่ายนะครับ ไม่ยอม vac สุญญากาศส่วน vac สุญญากาศให้ไปติดตามบทความต่อไปนะครับอนาคตอาจจะทำคลิปออกมาให้นะครับตอนนี้ทำบทความมาไว้แล้วนะครับว่าเครื่อง vac จะต้องเป็นยังไงต้อง vac ยังไงนะครับ ไม่ vac แล้วเกิดอะไรนะครับ ก็ไปติดตามต่อนะครับ ส่วนงานบริการเต็มนะครับต้องขอบอกว่างานบริการเต็มนะครับของเรา service อย่างเดียวนะครับ ไม่มีบริการอื่นนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นคลิปวิทยาทานนะครับอาจจะเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับแต่หวังว่าหลายๆท่านนะครับ จะตัดสินใจเลือกได้ว่าแอร์ inverter เป็นยังไงนะครับสามารถทักท้วงช่างได้นะครับถ้ามันติดแอร์ inverter นะครับ แล้วไม่ vac ระบบนะครับต้อง vac นะครับไม่ว่าเครื่อง vac จะ vac ใหญ่สักแค่ไหนต้อง vac อย่างน้อย45นาทีนะครับเพื่อนำความชื้นออกจากระบบ ให้เป็น vac 2ชั้น vac 3ชั้นก็ต้อง vac 40นาทีนะครับ 40-45 นาทีนะครับ vac ตัวใหญ่เท่าควายนะครับ ยังไงก็ต้อง vac นะครับ40นาทีนะครับอย่างน้อยนะครับ ช่างส่วนใหญ่จะไม่เสียเวลาตรงนี้นะและ Inverter ของท่านนะครับจะทำงานได้นะครับหลายปีนะครับอย่างแอร์ตัวนี้นะครับติดมา 6 ปี 7 ปีตั้งแต่แอร์ตัวนี้นะครับ Inverter ตัวนี้นะครับ ช่างแอร์นะครับซื้อเองนะครับ 44,000 นะครับตัวนี้นะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ น้ำตาจะไหลนะครับ เหลือ10,000 กว่าบาทนะครับราคาทุนนี่ 16,000 เลยครับ 15,000 16,000 เลยครับไม่ต่างกันนะครับขายทั่วไปท้องตลาดนี่10,000 กว่าบาท 19,000 20,000 นะครับสำหรับแอร์ inverter นะครับแพงกว่าแต่ประหยัดไฟฟ้านะครับสำหรับรายปีนะครับถือว่าคุ้มนะครับ ถือว่าคุ้มที่จะเลือกซื้อนะครับ ก็ยังไงก็ลองเอาไปพิจารณาตัดสินใจแล้วกันนะครับถ้อยคำใดไม่สุภาพขออภัยนะครับส่วนจะให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับแอร์นะครับ ก็โพสต์มาได้นะครับ Facebook ของเรามีนะครับ เอ็น ที แอร์ นะครับก็ไปไลค์แฟนเพจกันได้นะครับ ถ้าทำคลิปแล้วมีหลายๆท่านสนใจนะครับเกี่ยวกับเครื่องมือแอร์อะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะให้รีวิวนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้นะครับ ก็อยากจะให้รีวิวเป็นแนวไหนอะไรยังไงก็บอกนะครับส่วนการโชว์หน้านะครับผมยังไม่โชว์นะครับไม่มีคนถ่ายคลิปให้นะครับ ก็ถ้ามีคนถ่ายคลิปให้ก็อาจจะ สะดวกขึ้นนะครับตอนนี้ทำคลิปคนเดียวนะครับหลายๆคนยังมองว่ามันไร้สาระเนาะ แต่ผมอยากจะทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆและรุ่นน้องนะครับ ได้มาศึกษานะครับ และนำไปใช้งานจริงในสถานที่จริงนะครับ ก็ ขอจบนะครับสวัสดีขอจบและขออภัยนะครับถ้าคลิปนี้ไม่โดนใจใครก็เห็นแต่หน้าแอร์กับหน้าคลิปแอมนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ มาแนะนำสินค้านะครับไม่ได้แนะนำตัวเองนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ